ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา หญิงโชคร้ายกับชายหนุ่มใจร้อนโอ้โหมาชื่อเป็นเหมือนกับซีรีส์เกาหลีเลยนะ
ครับผม <laughs>
เป็นยังไงครับเรื่องนี้เชิญเลยฮะ
ก็ เรื่องนี้ คือเป็นเรื่องเพื่อนผมเล่าให้ฟังครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องจากชาวบ้านคนหนึ่งที่เขามาเล่าให้เพื่อนผมฟัง และเพื่อนก็มาเล่าต่อ เขา ได้เรื่องนี้มาจากการที่เขาไปปิดวิกลิเกในจังหวัดจังหวัดหนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็ ไปสนิทกับลุงคนเนี้ย
อืม
เขาก็เล่าให้ฟัง เพื่อนผมก็ พอสนิทกับใครมันคุยนู่นคุยนี่มันก็แบบลุงมีเรื่องผีเล่าให้ฟังไหมอะไรเงี้ย
เออ
อยากรู้อยากฟัง
ครับ
ลุงเขาก็ มี ฟัง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เขาก็บอกว่าในหมู่บ้านนี้แหละ มันเป็นเรื่องของหมู่บ้านนี้ แบบนี้เขาเล่ากันต่อๆมา มันเป็นเรื่องของ ผู้หญิง กับผู้ชายคู่รักคู่หนึ่ง
ครับ
ผู้หญิงเนี่ยมีชื่อว่า เข็ม อาชีพทำนาครับเสียงดี เป็นคนซื่อๆครับ ชอบร้องเพลง
ครับ
ทำไร่ทำนาอะไรเงี้ย ส่วนผู้ชายเนี่ยมีชื่อว่าใหญ่ อาชีพขับรถรับเหมาครับ
ครับ
สองแถวอะไรประมาณเนี้ย ทั้งสองคนนี้ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้รู้จักหรอกครับ ไปเจอกันโดยบังเอิญ
อืม
แต่ว่า พี่ เข็มเนี่ย ไม่มีพ่อไม่มีแม่เขาอยู่บ้านคนเดียว
ครับ
พี่ใหญ่ก็เห็นอย่างนั้นน่ะ ด้วยความที่เข็มเป็นคนที่น่ารักครับ ผิวน้ำผึ้งตาคมนะครับผม ก็รู้สึกชอบ อยากจะ ได้ อยากจะจีบ พี่ใหญ่ก็เดินหน้าครับผม จีบ ก็ไปมาหาสู่ซื้อของมาฝากนู่นนี่นั่น ตาม จีบกันอยู่พักใหญ่เลยครับ
ครับ
จนกว่า โอ้โห เข็ม จนกว่าเข็มจะยอมคบนี่ หลายหลายหลายอาทิตย์อยู่ครับ ก็จีบมาสักพักหนึ่งจนเข็มใจอ่อนครับ ยอมคบกับพี่ใหญ่
อืม
พี่ใหญ่พอได้เข็มมาเป็นแฟนก็ โม้กับเพื่อนครับ เฮ้ยเดี๋ยวกูเนี่ยมีแฟนน่ารักแฟนสวย
เออ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่า มีโอกาสกูจะพามาเปิดตัว
ครับ
ก็คบกันมาได้สักพักหนึ่งครับแถวหมู่บ้านก็มีงานวัด พี่ใหญ่ก็ได้จังหวะ ไปบอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูจะพาแฟนมาเปิดตัว
อืม
มึงต้องชอบแฟนกูสวยแน่อะไรเงี้ยแฟนกูสวย
ครับ
มึงอย่ามาอันนี้แล้วกัน
อืม
ก็พาไป สรุปก็ไปเปิดตัวกับเพื่อนโอ้ยเพื่อนก็ต่างกูชอบสวยครับน่ารักอะไรเงี้ย
อืม
ในงานวัดครับผม มีมหรสพก็มีลิเกมีรำวงอะไรเงี้ย แล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีการประกวดร้องเพลงครับ
ครับ
เข็มนั่นเป็นคนเสียงดีครับ
อืม
แล้วพี่ใหญ่ก็เฮ้ยเห็นแฟนชอบร้องเพลงนี่ว่ะก็เลยยุ ให้เข็มนะประกวดร้องเพลงเข็มก็เขินๆอายๆครับผมไม่กล้า สรุปแล้วสุดท้ายก็เข็มก็ยอมขึ้นไปประกวดร้องเพลงฮะ ผลงานเพลงที่เขาประกวดนี่ก็เป็นเพลงของแม่ผึ้งนะผมไม้ขันหมาก
อืมครับ
สรุปแล้ววันนั้น เข็มได้รางวัลชนะเลิศครับก็ คือ ก็ดีใจครับผมกลับมาไม่มีอะไรเหตุการณ์ก็ผ่านไป
ครับ
ก็คบกันมาเรื่อยๆครับผมไปมาหาสู่กันเนี่ย เรื่อยๆพักหนึ่งประมาณช่วงเดือนสองเดือน
อืม
พี่ใหญ่ก็ เห็นว่าเป็นแบบเนี้ยเป็นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็เลยตัดสินใจชวนเข็มนะมาอยู่
อะไรนะตาล
ชวนเข็มมาอยู่กับพี่ใหญ่
ชวน ชวนเข็มมาอยู่ด้วยกัน
ใช่ฮะ ก็ ชวนมาอยู่ด้วยกันเข็มก็ เป็นคนซื่อๆครับผมไม่กล้าปฏิเสธ ก็เลยตกลงยอมมาอยู่กับพี่ใหญ่
ครับ
ช่วงแรกๆมาอยู่ด้วยกันก็ครับผมดีครับอะไรก็หวาน โอ้รักกันปานจะกลืนกิน พอมาเรื่อยๆครับ พี่ใหญ่เริ่ม เผยท่าแท้
อืม
เริ่มแบบออกไปกินเหล้าทุกวันวันกลับมืดกลับดึก
ครับ
ขับรถทำงานกลับมาเงี้ย ก็ไม่ทันได้เข้าบ้านก็แวะกินเหล้ากับเพื่อน
อืม
เข็มครับผมเห็นว่ามันบ่อย ขึ้นก็เลยแบบ ออกปากว่า บ่นพี่ใหญ่หน่อยฮะว่าพี่มันจะบ่อยไปไหมอะไรเงี้ย
ครับ
กลับบ้านดึกทุกวันเลยเป็นอะไรขึ้นมา เข็มอยู่บ้านคนเดียว ที่ไม่ห่วงเข็มอะไรเงี้ยก็บ่นตามประสาเมียฮะ พี่ใหญ่ด้วยความที่แบบเมาครับผม ก็รำคาญนะทะเลาะกันจนมีปากเสียงกัน ทะเลาะกันทุกวันทุกวันทุกวันหนักขึ้นจนมีอยู่วันหนึ่งครับ
ครับ
พี่ใหญ่ลงไม้ลงมือ
อืมเริ่มลงไม้ลงมือแล้ว
ครับผม ก็ เข็มก็แบบไม่เคยเห็นพี่ใหญ่เป็นแบบนี้ตกใจ หนักถึงขั้นว่าพี่ใหญ่เนี่ยไล่เข็มออกจากบ้านครับ
อืม
ไล่ออกไปเลยบอกไม่ต้องอยู่แล้ว แต่แบบนี้ อะไรเนี้ยด้วยความที่เมาครับผม และเข็มก็ ไม่รู้จะทำยังไงเขาไล่ออกจากบ้านแล้วตัวคนเดียวด้วยก็เลย เก็บของก็ออกจากบ้าน ในช่วงคืน ก็ พี่ใหญ่ก็ไม่ได้สนใจครับผมก็นอนต่อก็
ตาล
เพราะด้วย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตาลใช้ Small Talk ป่ะ
ครับ
ใช่ป่ะ
ไม่ได้ใช้ครับ
หรือเป็นไมค์หรือเป็นอะไรที่มันใกล้ๆปากมันพึบพับอยู่ตลอดเวลาเลยอะ
ครับ เดี๋ยวผมจับนะฮะ
เออลองใช้โทรศัพท์แบบปกติดิ พี่อยากฟังเสียงสักนิดนึง
ฮัลโหลครับ
โอ้โหอย่างนี้ดีกว่าตาล
และ <laughs> ครับผม
เอาแบบนี้เลยอย่างนี้ดีกว่าเยอะ
โอเคโอเคครับผม
โอ้โหทีหลังเอาแบบนี้นะโอเคแบบนี้เลย
โอเค ขอโทษครับ
โอเค
<coughs> ก็ อยู่กันมาเรื่อยๆครับ
โอ้โหแจ๋วเลยชัดมาก
จน กระทั่ง ทะเลาะกันวันหนึ่ง อีช่วงดึกครับผมเพราะว่าเข็มนะบ่นหนัก พี่ใหญ่ก็ด้วยความเมาครับก็ทะเลาะลงไม้ลงมือ จนกระทั่งเอ่ยปากไล่ออกจากบ้านครับ
ครับ
เข็มก็ด้วยตัวคนเดียวครับผมไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องเขาไล่ออกแล้วอะ อยู่ไม่ได้ก็ต้องเก็บของ ออกจากบ้าน กลับบ้านไป
อืม
พี่ใหญ่ก็ไม่ได้สนใจนะฮะก็เลยนอนต่อ
ครับ
ก็ พี่ใหญ่ตื่นเช้ามาก็ไม่ได้เจอเข็มก็ แล้วด้วยความที่ท่าแท้ของเขาก็เป็นคนอย่างนี้ครับผมไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยคือได้แล้วก็ ทิ้งทิ้งขว้างๆก็ทำงานต่อขับรถไปเรื่อยๆ
อืม
ผ่านไป2 วันครับ พี่ใหญ่นี่ก็แบบเริ่มสำนึกได้เริ่มคิดได้ เริ่มคิดถึงเมีย
ครับ
ก็เลยกะว่าเดี๋ยว เลิกงาน เย็นเนี้ย จะแวะไปหาเข็ม ที่บ้าน ก็ ช่วง หกโมงเย็นประมาณโพเพฮะ
ครับ
ขับมาทางเข้าบ้านก็ เปลี่ยวๆครับผม แล้วก็ มันจะมีศาลารอรถ
อืม
อยู่ข้างทางฝั่งซ้ายมือฮะฝั่งขาเข้าหมู่บ้าน ก็ขับไป พี่ใหญ่ก็เห็น เหมือนคนนะนั่งอยู่ ก็ชะลอชะลอ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ตอนนั้น ก็ขับไปเลยพอใกล้จะถึงศาลาเนี่ย พี่ใหญ่เขาเปิดกระจกลง ก็ปรากฏว่าเห็นเป็นเข็มเนี่ย นั่งอยู่ครับ
เออ
ก็เลยจอดรถแล้วก็แต่ยังไม่ได้ลงฮะก็เปิดกระจกก็คุยกับเข็มว่า ตะโกนไปว่าเข็มมานั่งทำอะไรที่นี่
ครับ
ทำไมไม่เข้าบ้านจะมืดแล้ว เข็มก็ร้องไห้ครับก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่พี่ใหญ่ก็คิดว่าสงสัยคงจะงอนอยู่อะไรเงี้ย
อืม
เสียใจอยู่ อ่ะ ไหนๆมาแล้วก็ พี่ใหญ่ก็เปิดประตูรถแล้วก็ลงไปหา
ครับ
เดินไปนั่งคุยใกล้ๆเข็มก็จะร้องไห้ครับ
อืม
ก็ คุยกันไปปลอบใจกันมาก็สรุปแล้ว ดีกันฮะ
อืม
พี่ใหญ่ก็โอเคพากลับบ้าน แต่ไม่ได้กลับบ้านพี่ใหญ่แล้วกลับบ้านเข็ม
ครับ
ก็ไปนอนที่บ้านเข็ม แต่ก่อนจะขึ้นรถน่ะพี่ใหญ่ก็เดิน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 มาขึ้นรถปุ๊บพอปิดประตูรถแต่เข็มก็ยังไม่ขึ้นนะก็ แบบเหมือนยืนร้องไห้อ่ะ
ครับ
ไม่กล้ากลัวโดนไล่มาแล้วไงก็พี่จะให้ฉันขึ้นแล้วพี่ไม่ไล่ฉันใช่ไหม
อืม
เออพี่ให้ขึ้นมา ขึ้นมาเถอะ ไม่เป็นไรพี่ไม่ว่าแล้วพี่ไม่ไล่แล้ว ก็เข็มก็ขึ้นมา แล้วก็พาไปบ้าน ก็ผัวเมียครับคืนดีกัน ตามปกติก็มีอะไรกันครับผม
ครับ
ก็ พอมีอะไรกันเสร็จ พี่ใหญ่เห็นว่าอีช่วง มันยังไม่ดึกเท่าไหร่มันยังหัวค่ำก็เอ้ย พี่ขอออกไปกินเหล้าได้ไหม
อืมไปเออๆ
อะไรเงี้ย เอาเงี้ยก็เข็มก็ทำหน้าตาเศร้าครับแบบ จะไปอีกแล้วเหรอ
อืมไม่พอใจ
ไม่พอใจครับ พี่อยู่กับเข็มนี่แหละ อย่าไปเลย
ครับ
เข็มคิดถึงพี่เหลือเกิน
อืม
ถือว่าเข็มขอพี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน
อืม
ก็ พี่ใหญ่ก็ทำไมพูดอย่างนี้
เออ
มันไม่ดีโอเคเอางี้พี่ไม่ไป
ครับ
แต่พี่นอนอยู่กับเข็มนี่แหละ ก็นอนครับผมก็หลับกันไป นอนไปได้สักพักหนึ่ง พี่ใหญ่เขารู้สึกตัวครับผม ช่วงกลางดึกแต่หลับตาอยู่นะฮะ
อา
เหมือนเขาจะได้ยินเสียงเพลงฮะ ก็เป็นเพลงที่เข็มใช้ประกวดวันนั้นนะฮะ
อ
เป็นเพลงลูกทุ่งไม้ขันหมาก
ืม ครับ
แบบแล้วก็เข้าหูมา แบบ สักนิดนึงได้ไหมฮะเพื่ออารมณ์เพื่ออรรถรสของเรื่อง
เออเดี๋ยวมันจะมีลิขสิทธิ์ อย่าเลย อย่าดีกว่า
โอเคโอเคได้ก็ร้องไปครับผม
เออๆ
พี่ใหญ่ก็แบบเริ่มรำคาญแล้วเข็ม จะร้องทำไมดึกแล้ว
เออๆๆ
นอนได้แล้ว แต่หลับตาอยู่นะครับก็พูดไป พอดุไปได้สักแป๊บหนึ่งเข็มเงียบ แล้วก็ร้องไห้ครับ
เออๆ เออ
จะร้องทำไมเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องร้อง นอนได้แล้ว
อืม
ก็ไม่หยุดครับ จนพี่ใหญ่โมโหคือหยุดได้แล้วคือเริ่มขึ้นเสียงแล้วก็ลืมตาขึ้นมาสิ่งที่พี่ใหญ่เห็นก็คือเป็นหน้าเข็มดำๆนะครับผม
คือ เออๆ
มืดๆนะครับบรรยากาศแต่แล้วก็เห็นตาขาวๆจู้หน้าพี่ใหญ่อยู่ครับผมลืมตามา
ครับ
พี่ใหญ่ก็ตกใจก็ลุกขึ้นขยี้ตา ปรากฏว่าก็ไม่มีอะไรเขาเห็นเข็มมันนอนหันหลังให้อยู่
อืม
ก็บอกเอ้ยสงสัยเหนื่อยงานมาเพลีย กาฟาด ไม่เป็นไรเว้ยนอนต่อ
ครับ
ก็นอนไปยันเช้าจนเช้าครับ ตื่นมาไม่เจอเข็มละ ก็ คิดได้ว่าสงสัยไปทำนาอะไรเงี้ยไปทำงาน
เออๆ
พี่ใหญ่ก็ไปทำงานต่อครับ ไปทำงานพอตกเย็น พี่ใหญ่ก็ขับรถมากลับบ้านครับมาบ้านเข็มแต่ว่า
ครับ
ก็ไม่เจอเข็มครับ ก็ได้ทีครับได้จังหวะเฮ้ยหนีไปกินเหล้าดีกว่า
อืม
ก็ออกมา มันมาเจอเพื่อนๆครับนั่งกินเหล้ากันอยู่ 3-4 คน
ครับ
ก็มีพี่หนึ่งพี่สองพี่สามอะไรเงี้ย นั่งกันอยู่ ก็จอด เพื่อนเพื่อนเห็นพี่ใหญ่ก็เอ้ยมามามาไม่ได้เจอนานแล้วโห มากินเหล้ากันหน่อย
อืม
พี่ใหญ่ก็ไม่ปฏิเสธครับอยากกินเหล้าอยู่แล้วด้วย
ครับ
ก็เข้ามานั่งกิน นั่งกินไปได้สักพักหนึ่งเพื่อนก็ ต่างแบบ ปลีกตัวหนีกลับบ้านมั่ง ก็เหลือพี่สามกับพี่ใหญ่อยู่สองคน
ครับ
ช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มแล้ว
อืม
นั่งกันกินไปสักพักหนึ่ง พี่สามว่าเอ้ยเดี๋ยวกลับบ้านแล้วว่ะ พี่ใหญ่ก็เอ้ยจะไปไหนเออกูกลับบ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานทำไร่ต่อ
ครับ
พอพี่สามลุกปุ๊บพี่ใหญ่ก็แบบคือไม่อยากให้กลับก็ดึงแขน พี่สามไว้ ดึงพี่สามก็โอ๊ย พี่ใหญ่ก็เออเป็นไร
เออ
เจ็บแขน เจ็บทำไมไหนดูพี่เป็นอะไรแขนเป็นอะไรเปิดมาก็แขนมันแบบมีแต่รอยแบบข่วนรอยบาดเต็มหมดเลย
อืม
มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงไปทำอะไรมา เมื่อวานเมาดิล้มใส่รถหนาม
ครับ
ก็ โอเคไม่ได้สงสัยแต่ว่าเอ้ย บ้านมึง ไกลนะเดี๋ยว กูไปส่งดีกว่าพี่ใหญ่ก็อาสาไปส่งพี่สาม
อืม
ก็ขึ้นรถกันครับผม
ครับ
ขับไปได้ออกมาได้สักหน่อยนึงฮะ
อืม
ไม่ถึง100 เมตร พี่ใหญ่ก็จอด เห็นว่าเข็มนะกำลังเดินกลับบ้าน ก็เปิดกระจกก็เข็มจะไปไหน
ครับ
อ๋อกลับบ้านมาขึ้นรถมาเดี๋ยวไปส่งไอ้สามด้วยกันแล้วค่อยกลับบ้านพร้อมกัน พี่สามก็บอก เอ้ยไม่ต้อง ดังนั้นมึงกลับบ้านกันเลยสองคนนะเดี๋ยว กูเดินกลับบ้านเองแค่นี้ใกล้ๆ
ครับ
พี่สามก็รีบลงรถก็เดินกึ่งวิ่งกึ่งเดินนะฮะรีบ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 เดินหายไป เข็มก็ขึ้นรถ ก็พากันกลับบ้าน ก็ไปนอน ปกติครับผมอาบน้ำอาบท่าอะไรเตรียมตัวจะนอน กลับไป แต่ว่า สิ่งที่พี่ใหญ่ตื่นมาเจอครับผม
อืม
พี่ใหญ่เขาก็รู้สึกว่า ที่นอนมันเปียกๆอ่ะ
อืมครับ
นอนไม่สบายตัว แล้วคือแบบเขาก็แบบนอนกอดเข็มอยู่นะฮะ
อา
แต่ยังไม่ได้ลืมตาก็แบบเปียกๆวะอะไรเงี้ย พอลืมตามาเท่านั้นแหละครับ พี่ใหญ่ นอนกอดศพเข็มอยู่ครับ
โอ้โฮ เออ
ใช่ ลักษณะศพคือหนอนนี่ชายยั่วเยี้ยหมดแล้วครับผม
เฮ้ย
ขึ้นอืดหมดแล้ว
เออ
โอ้โหเท่านั้นแหละครับ ตกใจสติแตกวิ่งร้องโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอกผีหลอกวิ่งออกมาหน้าบ้าน
ครับ
ชาวบ้านเห็นได้ยินก็เป็นไรเป็นไรเข้ามาดูพี่ใหญ่ ผีหลอกผีหลอกผีหลอก
อืม
แต่สับเรียบร้อยทุกคนก็เข้าไปดูก็เห็นว่าศพเข็มอะนอนอยู่ในบ้าน นี่เกิดเรื่องใหญ่เลยครับโอ้โหตาย ได้ยังไงอะไรยังไง
เออ
ตำรวจมาหมอมา ส่งศพไปที่โรงพยาบาล สรุป หมอชันสูตรครับ
ครับ
ผลชันสูตรออกมาคือ เข็ม โดนฆาตกรรมครับ
โดนฆ่าเหรอเออ
แล้ว ก็คือลักษณะศพมันมีรอยช้ำที่คอ
อืม
แล้วอวัยวะเพศ ฉีกขาด
เฮ้ย
ครับผม ก็ ตำรวจก็สืบสืบสืบ หมอก็ชันสูตรผลชันสูตรออกมาคือไม่ใช่ใครเลยครับที่ฆ่า เข็ม
คือ
คือพี่สามครับผม
อ้าว คนที่นั่งกินเหล้าด้วยกัน
ใช่ครับ ก็ เพราะว่าในเล็บในซอกเล็บของเข็มนะครับ
อ๋อ
มันมีเศษเนื้อเศษอะไรเงี้ยเศษหนัง
ของพี่สามอยู่
อยู่ก็ใช่ครับผมก็หมอชันสูตรตัว
เออๆ
DNA อะไรมาก็คือเป็นพี่สามเป็นพี่สาม ก็ พอเห็นอย่างนั้นพอรู้เรื่องปุ๊บก็มา
อืม
ที่บ้านพี่สามสรุปพี่สามไม่อยู่นะฮะ
หนีไปแล้ว
ก็ตามจับกันหนีไปแล้วครับผม
ครับ
ตามจับกันอยู่ 3-4 วันนะ ก็ไปจับได้แถบอีสานคือเขาหนีกบดานเตรียมจะหนีแล้วฮะ พอจับได้ ก็มาทำคดีนู่นนี่นั่น พอถึงขั้นตอนทำแผนนะครับผม
ครับ
พี่ใหญ่อะด้วยความที่ แค้นนะครับผม โมโห หา อาศัยจังหวะไหนไม่รู้ชุลมุนนะครับผมเดินเข้าไปเอามีดนะครับผมเสียบคอพี่สาม
เฮ้ย
ใช่ครับผม คือเสียเลยพี่สามตายเลยครับ ตรงนั้นเลยกลายเป็นว่าพี่ใหญ่โดนจับแทน
เออ เออเออเออ
ครับผม ก็ เหตุการณ์ตรงนี้ก็จบไป เวลาก็ผ่านมาเขาก็เล่าบอกโอ๊ยผีเข็มนั่นมันเฮี้ยน
ครับ
เขาก็เจอกันหมดแหละบางครั้ง มีชาวบ้านเขาทำนาเงี้ย มันก็มานั่งที่ห้างนาร้องเพลงลั่นทุ่งนาหมด
อื้อฮืออืม
ชาวบ้านก็ทำนาไม่ได้
ครับ
บางครั้งก็ชาวบ้านมาตกปลาหาปลาในคลอง แบบ ก็ได้ยินเสียงร้องไห้แล้วก็มาแต่ไกลเลยฮะ แล้วก็เสียงคนเดินคืดคืดคืดคือแบบ เดินลากเท้ามา
อืม
แล้วก็ร้องไห้ ชาวบ้านที่กำลังหาปลาอยู่ก็ ได้ยินแล้วก็ เดินขึ้นมา ปรากฏว่าก็ไม่มีใคร
ครับ อืม
ก็บอกอุ้ยโดนกันทุกคน มันก็ ผ่านมาหลายปีแล้ว ขนาดพระเอกลิเกที่เคยมาปิดวิกแถวเนี้ยยังโดนหลอกเลย
อืม ครับ
ก็เพื่อนผมพอบอกพอได้ยินอย่างนั้นก็เอาพระเอกลิเกโดนอะไรครับผมโดนหลอก ก็มาเล่นลิเกนี่แหละปิดวิก
อืม ครับ
ก็เล่นไปเล่นมา มันบอกว่าเห็นผู้หญิงคนนึงมายืนดูลิเกสวยเลย
อืม ครับ
ด้วยความที่เป็นพระเอกลิเกอะ ก็ลงไปขอเบอร์
อืม
ก็จะติดต่อแบบว่า จีบอะจีบเอาแม่ยกอะ
เจ้าชู้ เออๆ
ได้ครับผม ก็ ผู้หญิงก็บอกว่าไม่มีเบอร์ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ เอางี้ เขาก็ถามว่าบ้านอยู่ไหนบอกก็บ้านอยู่เนี่ยอยู่ท้ายหมู่บ้านเลย ไปส่งพี่ไปส่งหนูได้ไหมคะ
เออ
พูด อุ้ยเห็นอย่างนั้นนะพี่ผู้หญิงสวยด้วย
ครับ
พูดขนาดนี้แล้วอะ
อืม
ทำไงได้ก็รีบล้างหน้าล้างตาเปลี่ยนเสื้อผ้า ไปส่ง ก็ขึ้นรถกันมา ขับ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 ไปปุ๊บไปส่งแล้วก็ พี่ถ้างั้นเข้ามาในบ้านก่อนดื่มน้ำดื่มท่าก่อนดื่มเสร็จแล้วค่อยไป
อืม ครับ
อุ้ย มันจะดีเหรอครับเดี๋ยวมันจะน่าเกลียดไหมไม่เป็นไรค่ะแค่ดื่มน้ำ ก็เข้าไปในบ้าน ก็ เอาน้ำให้กิน
อา
โอเคครับผมพอกินน้ำเสร็จโอเคครับผมขอตัวก่อนนะฮะ คือรู้บ้านแล้ว คือรู้บ้านแล้วเดี๋ยวมาติดต่อเดี๋ยวอะไรที่หลังได้ เพราะว่าปิดวิกคือลิเกปิดวิกมันปิดนานครับเป็นเดือนเป็นปี ก็พอ จะเดินออกจากบ้านมาแล้วขับขึ้นรถมาแล้วขับรถออกมา เชื่อไหมพี่ ดูกระจกหลังอะ
เออ
เป็นบ้านร้างแบบ
โอ้โฮ
ไม้แห้งแบบ หลังคานี่เป็นรูโบเต็มหมดเลยฮะ
อืม ครับ
นั่นแหละฮะ ก็โดนหลอกพระเอกพี่ก็โดนหลอกมาก็ไม่กล้ามาเล่นวิกอีกเลยตรงนั้น
อืม
นั่นแหละฮะเรื่องก็มีประมาณนี้ฮะ
เท่ากับว่า เอยคุณ นอนอยู่กับเมียที่เป็นศพเนี่ยมาหลายวันแล้วโดยที่ไม่รู้ตัวเลย
ใช่
แล้วตัวเองเนี่ยน่าจะ
ใช่
ต้องใช้คำว่านะผู้หญิงสวยก็เป็น ที่
คือ
จดจด จดจำแล้วก็เป็นสายตาของผู้ชายอยู่แล้วอะ
อ่ะ ใช่ใช่ผมลืมเล่าคำสารภาพของพี่สาม
เออ เออเออยังไง
อืมใช่เขาก็สารภาพว่าอีวันที่พี่ใหญ่น่ะพาไปเปิดตัวนั่นแหละเขาเห็นแล้วก็ชอบ
อื ม นั่นไง
ใช่เห็นชอบปุ๊บเขาก็เฝ้ามองมาเรื่อยๆครับผมจนกระทั่งวันที่ เขาทะเลาะกับพี่ใหญ่แล้วพี่ใหญ่ไล่เข็มออกจากบ้าน แล้วเข็มมาเดินมาเจอพี่สามกลางทางพอดี
เออ
เขาก็เลยถามกันนั่งคุยกัน ก็ออกแนวเคมฮะ
ครับ
จะเคมเพื่อนก็ โอเคไม่เป็นไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันเดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้าน
อืม
ก็พาไปที่บ้านสรุป ก็เหมือนออกอุบายฮะเดี๋ยวเข้าบ้านไปกินน้องกินน้ำ กินท่าอะไรกันก่อนเดี๋ยวพี่กลับ ก็นั่นแหละฮะก็
ลงมือข่มขืน
จะใช่ก็ข่มขืน
อืม
แล้วทีนี้พี่เข็มเขาไม่ยอม ก็แบบตะกุยตะกายก็แบบ ด้วยความที่สู้ไม่ได้อะพี่สามก็แบบ ไม่ยอมแล้วสู้แล้วแบบเขาเจ็บนะครับ
เออ
ด้วยความที่เข็มตะกายหน้าตะกายอะไรเงี้ย ก็บีบคอเข็ม
อืม
ใช่ครับผม
โอ้โฮสุดท้ายคือคนที่ฆ่าเมียตัวเองนั่นก็คือเพื่อนที่นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกัน
ใช่ฮะแต่อีวันที่กินเหล้ากันเสร็จน่ะ
โอ้โฮ
คือเขาก็บอกว่า เขาไม่เห็นเข็มนะอีวันที่พี่ใหญ่จะอาสาไปส่งอ่ะ
อืม
เขาไม่เห็นเข็มแล้วทีนี้พี่ใหญ่ก็คุยกับเข็มเออ จะไปส่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปส่งไอ้สามด้วยกันแล้วก็กลับบ้านพร้อมกันนั่นแหละครับผมพี่ไอ้สามนั่นก็งงว่าใหญ่คุยกับใครอะไรเงี้ย
อืมครับ
ก็ตกใจก็คือเออชื่อเข็มมาก็ตกใจก็เลยเออโอเคเดี๋ยวกูเดินกลับยังไงเงี้ย
เออ
<laughs> ใช่ครับผม
เออ เนี่ยแหละครับก็คือเรื่องเนี้ยมัน ทำให้เราคิดได้ถึงกับคนที่ เรานะ
ไว้ใจ
ใช่1ด้วยไว้ใจมากเกินไป2ก็คือคนที่คนรักที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยบางทีเรามองข้าม เราไม่ได้ใส่ใจเขาเหมือนแต่ก่อน นะแล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวปล่อยให้เขาต้องมีช่องว่างสำหรับให้
ใช่ครับ
พื้นที่คนอื่นน่ะ เข้ามาแทรกโดยที่เราไม่รู้เลยว่าคนอื่นเนี่ยเขาหวังดีหรือเป็นยังไง
ใช่ครับ
เมื่อเรามีจุดอ่อนตรงเนี้ยเขาเข้ามาได้ เขาก็เลย ผู้ชายอย่างว่านะครับอาจช่วงนั้นอาจจะ ดื่มเหล้าเข้าไปด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่พี่ใหญ่นะ
นะแล้วก็เออแล้วก็พี่เข็มก็เป็นคนที่สวยด้วยไง จับตามองกันหลายคน
ครับผม
นะครับสุดท้ายก็ เคลมเพื่อนเสีย
ใช่เคม
เออนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับส่วนคนที่น่าจะช็อกที่สุดนั่นก็คือ
ก็เข้าเขา รู้ ใช่
สามีเขาเนี่ยนะครับ
พี่ใหญ่ครับผม
ใช่ ซึ่งช็อกมากนอนกอดเมียอยู่ไม่รู้กี่วัน นะครับ
อืม
จนตัวเอง พอรู้ตัวว่าเป็นเพื่อนเนี่ยเป็นไอ้สามเนี่ยเป็นคนลงมือฆ่าเมียตัวเองเนี่ย
ใช่
ก็เลยเขาเรียกว่าบันดาลโทสะไม่ไหวก็เลยเอามีดนะครับโอ้โฮแทงเข้าไปที่คอ ตนเองก็เลยต้องติดคุกใช่ไหม
ใช่ครับผมก็พอเพื่อนผมก็ฟัง เรื่องแล้วเรื่องนานยังอะลุงไม่นานหรอกมันก็ ยี่สิบกว่าปีได้แล้วมั้งแล้ว พี่อาผัวเขาออกจากคุกยังก็นั่งอยู่ตรงหน้ามึงเนี่ย <laughs> เขาบอกเนี่ยครับ
ฮะ <chuckles>
ใช่ครับผม
อ้าวเหรอ
ใช่ครับเขาก็คนที่เล่านะคือพี่ใหญ่
เฮ้ยเออมันพีกตรงนี้คือพี่ใหญ่เป็นคนเล่าเอง
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โฮ เออ โอ้โฮ
ผม
เออๆ
ตกใจ
ครับ
พี่
อืมๆนะครับอะ นั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ชื่อเรื่องว่าหญิงโชคร้ายกับชายหนุ่มใจร้อนนะครับ นะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากที่ตาลที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าครั้งหน้าเรื่องต่อไปตาลเอาแบบนี้นะ
คุยแบบ
เออชัด
<laughs> ขอโทษด้วยนะขอโทษด้วย
เออไม่รู้ว่าใช้ไมค์หรือว่าใช้อะไร small talk หรือเปล่าหรือว่ายังไงเอาแบบนี้ดีกว่าชัดมากเลย
ครับผม
โอเคนะครับขอบคุณมากตาลแล้วก็ก่อนวางสายเหมือนเดิมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ได้ครับ เช่นกันครับผมขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ